ไอ้แดง จะเที่ยงคืนนะเพื่อน
ช้างหรือเปล่าแต่เสียงเดินเนี่ย มันใหญ่มาก
สวัสดีครับ ผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ เมาเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะ
ก็วันนี้นะครับเราเนี่ยจะกลับมานะครับ นอนกระต๊อบที่เราเนี่ยเคยสร้างกับพี่ซ่าไว้นะแดงนะ
ครับผม
ก็เราเนี่ยจะกลับมานอนกันนะครับ ในกระต๊อบที่เราเคยสร้างนะครับ ก็กระต๊อบที่พวกผมทำเนี่ยก็จะออกมาได้ประมาณนี้แล้วนะครับพี่ๆ
ครับผม
ก็หลังจากวันที่เรา วันนั้นเนี่ยหลังจากเราตื่นนะครับ เราก็ได้ต่อเติมเพิ่มอีกนิดหน่อยนะเพื่อนนะ
ครับผม
เพราะว่าช่วงนั้นก็ <coughs> ตื่นเช้ากันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าลงไปจะทำอะไรก็เลยช่วยกันต่อเติมประมาณเกือบครึ่งวันได้ครับ แล้วก็ตัดสินใจเดินลงกันนะครับ
ครับ
ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยขออนุญาตนะครับกางไฟชีตก่อนนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าคงจะกางไฟคงจะทำหลังคาเนี่ยไม่ทันแน่ๆนะครับ ก็เลยกางไฟชีตเอานะครับพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับเพื่อนแดงขออนุญาตกางไฟชีตก่อนครับ
ทำช่วยกันนะครับการ
ก็พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ตอนนี้เนี่ยเรานะครับได้กางไฟชีตเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมกับเพื่อนแดงแล้วก็พี่เมาส์นะครับ ขออนุญาตประกอบอาหารกันก่อนนะครับหิวยังพี่เมาส์
อยู่แล้ว
โอเคครับทุกคนตอนนี้กับข้าวเราเสร็จแล้วนะ
ครับ
จะมีปลาย่างนะครับพวกปลากระเบนปลาอะไรวะเนี่ยแบบ
ปลานิลแดดเดียว
ปลานิลปลานิลไข่ต้มนะครับผม
ก็แกงกับผักหวานนะครับ
ก็ ผักหวาน นี่นะ โอเคเดี๋ยว
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ไหนวะข้าวมึงสุกไหม
สุกดิ
ข้าวอยู่ในหม้อ โอเคเดี๋ยวเรามา รับประทานอาหารกันเลยดีกว่า
ครับผม
ก็นะครับทุกคนก่อนที่เราจะกินข้าวเพื่อนเบิร์ดก็ได้ให้ข้าวเจ้าที่แล้วนะ
ใช่ครับให้แล้วให้แล้ว โซโล่เลยครับ เพราะตอนนี้เนี่ยฝนตกปลายๆอยู่นะพี่เอ้ยปลายๆอยู่นะพี่ๆ ไม่รู้ว่ากลางคืนมันจะตกหนักหรือเปล่า นะเพื่อนนะ
ครับ
ก็โอเคครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราทั้ง3คนนะครับ ได้รับประทาน อาหารกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะขอตัวนะครับนอนพักผ่อนกันก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆเมื่อตอนเราทานข้าวเนี่ยเหมือนฝนเนี่ยจะตกลงมาปล่อยๆนะแดงนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยฝนจะตกหนักหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้ครับ ก็พี่เพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ท้องฟ้าเนี่ยก็จะมืดลงแล้วนะครับ ดวงตะวันเนี่ยได้ลับฟ้าไปแล้วนะครับ
อือฮึ
เสียงเนี่ยเงียบเลยนะเพื่อนนะตั้งแต่
ใช่ครับ
มืดไปไม่มีเสียงอะไรมารบกวนเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยว เรา หลังจากนี้อีกสักพักเราก็ต้องนอนพักแล้วมั้ง
ครับ ใช่พอเราเดินทางขึ้นมาเนี่ยก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ
ครับ
ก็
แล้วเวลาแล้วมันมืดแล้วเว้ยตอนนี้
ใช่ครับ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยาม ดึกครับ
ครับ
นะเพื่อนนะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
เพื่อ อีกอย่างเพื่อแบบเราเจอสัตว์ป่าเนี่ยนะ
ครับ
ลุกขึ้นมาถ่าย
ครับ
ครับผม
โอเคครับไว้เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ อากาศดีนะเบิร์ด
จริง เงียบด้วยนะ
เย็นๆสบายเงียบสงบเลย
มีดอยู่ไหนวะเก็บไว้ป้องกันตัวนะ
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บมีดไว้ป้องกันตัว
เพื่อมีอันตรายอะไร
ใช่
แต่บรรยากาศเงียบจริงนะ
อืม
แต่ว่าบรรยากาศก็ไม่ได้เย็นมากไงเพราะเราก่อกองไฟไว้ด้วยอีกอย่าง ยุงก็ไม่ค่อยมีเพราะควันไฟด้วยละมั้งนะ
ก่อไฟเงี้ยยุงไม่มีหรอก
แล้วสัตว์ป่าไม่ค่อยเข้ามาหาเพราะมันได้กลิ่นควันไฟ
กลางคืน อืมใช่มีส่วนแล้วพวกยุงไม่น่าจะมาบ้างกลางคืน
ไม่มีแล้วแหละเพราะว่าควันไฟเยอะด้วย
อืม เดี๋ยวสักพักก็นอนพักแล้ว
อีกสักพักก็ต้องนอนพักกันแล้วแหละ
อืม
เดินมาวันนี้ก็เหนื่อย
ใช่
ไม่ใช่พี่ถือไว้นะ เสียงอะไรเดินนะเพื่อน
ไม่รู้
น่าจะเป็นสัตว์นะเนาะนะ
อืม ไฟเริ่มจะดับ เริ่มดึกแล้ว
มันดึกแล้วไง
อืม อะไรวะ อะไรวะนอนเล่นมึงแป๊บเดียวยังไม่ทันหลับเลย
จะหลับแล้วเสียงอะไรอะเพื่อน
นกปะ นกอะไรวะ
เสียงเหมือนนกเขาอะ
เดี๋ยว
แต่นกเขาอะไรร้องกลางคืนวะ
กี่ทุ่มละ
4 ทุ่มกว่าแล้ว
4 ทุ่มกว่าแล้วเหรอ
เออ ไม่รู้เป็นเสียงนกอะไรร้องนกเขาป่ะพี่วินเพื่อน แต่ร้องกลางคืนไม่เคยได้ยินนะเว้ย ไม่เคยได้ยินเสียงนกร้องกลางคืนนกเขาไม่เคยร้องกลางคืนนะใช่เหรอ น่ากลัวอยู่
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ไม่มีอะไรหรอกแค่นกร้องเลยมั้ง
เปิดไฟหาส่องดูไหมล่ะ
เปิดไฟดูก็ได้
กูหาส่องดูหน่อยก็ดีนะ
ได้ยินเสียงจากทางไหนวะ แต่มันน่าจะนอนบนยอดไม้นั่นนกอ่ะ นี่นะครับดีนะพวกผมก่อกองไฟไว้ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ เสียงอะไรโดดไม่รู้ว่ะ
เสียงสัตว์เปล่า
แต่ป่าสัตว์ใหญ่เปล่า กลางคืนนะ นี่นะ
เฮ้ย อะไรโดดวะเพื่อน เฮ้ยปิดไฟเถอะเชื่อกู ปิดไฟเถอะเพื่อน
นกร้องด้วย
ปิดไฟ เอาแค่กองไฟกองเดียวก็พอ
ปิดไฟเหรอ
ปิดไฟเถอะเมื่อไม่ปลอดภัยวะ
เอามีดด้วยมีด
มีดอยู่นี่มีดอยู่นี่ มีดอยู่ใกล้ตัวตลอดนะครับ
โอเค
เปิดไฟดูอีกทีดิบ้าน แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นสัตว์นะกระโดดเลยอ่ะ ไม่ใช่เมื่อกี้ ข้าตกใจด้วยนะเสียงกระโดดจากตรงหลังหินก้อนใหญ่น่ะเอา
แต่เมื่อกี้ แต่ตรงนี้ก็เห็นเป็นไม้ตกนะ
ไม้ตกใช่ไหมตรงเนี้ย อ๋อตรงนี้คือไม้แห้งตก ตกใจหมด น่าจะเป็นสัตว์ป่าดูจาก การกระโดดแล้วอะ
อืม
น่าจะเป็นพวกเก้งกวางนะ
อืม ไม่แน่นะ เพราะ ใครมาวะ
เงียบๆดูก่อน เสียงคนใช่ไหม ปิดไฟดีป่ะ ปิดไฟดีกว่ามั้ง
ปิดกลัวเขาไม่รู้ว่าดิเขามาล่าสัตว์ขึ้นมาเขายิงกูทำไง
เออดิ เปิดไว้ก็ดี
ว่าเปิดไว้ก็ดีอะ
เออ
สมมติเขาไม่รู้ว่าเราอยู่นี่กันยิงโง่ขึ้นมา ดูหน่อยดิ
ฮะ
ทำไฟแบบสัญญาณว่าเราอยู่นี่
เออสัญญาณเราอยู่นี่ ให้สัญญาณหน่อยครับ
กลัวพวกนายพรานยิงแล้วนะครับ
อืม
เพื่อเขามาหาสัตว์ป่าสัตว์ป่านะครับเพราะเราอยู่ในป่าลึกมากเลย
เฮ้ย
หมา รถ
ใครวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ คนหรือเปล่า
มันมาล่าสัตว์มันเสียงดังไง
เออดิ
คนนะ คนป่า
มาล่าสัตว์เหรอ
อืม
ลองถามดูไหมเผื่อเรารู้จัก
ใช่ โอเค เอาดิ
กูกลัวไม่ใช่ ในบ้านก็เป็นสัตว์ใหญ่อะดิ
เฮ้ย อืมใช่เหรอ
แต่ถ้าน่าจะเป็นคนนะเดินแบบเนี้ยแหวกทางเดินอะ
อืม
เหมือนพวกหาเห็ดอะ เปิดแล้ว ลุงโจ เออมัว หรือว่าเขาตกใจเฮ้ย
เหมือนมันเรื่อง
เสียงเดินไปแล้วเขาน่าจะรู้ว่ามีคน เขาน่าจะรู้ว่ามีคนเสียงเดินไปแล้วนะครับพี่
อืม
เสียงเดินหนีเลยนะ
เออ
ก็เดินหลบพวกเราไงเพราะ
เออ
ได้ยินเสียงพวกเราเดิน
ไม่ได้ยินเสียงเราทักนะเขาน่าจะ
ไอ้เบิร์ดทักเมื่อกี้ไง
อืม
ภาษากะเหรี่ยง
เออปล่อยเขาเถอะรอดูว่าถ้าเขามาใหม่ก็แค่เปิดกล้อง
เขาคงจะคุยดีๆกับเราแหละ
เออถ้ามาเมื่อกี้นะครับได้ยินเสียงเดินลงไปข้างล่างแล้วนะครับพี่ๆนะครับโอเคเดี๋ยวงั้นเนี่ยเรานอนพักกันดีกว่าเพื่อน
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับเดินทางมาก็เหนื่อยพอสมควร นะครับน่าจะเป็นคนเนี่ยแหละเพราะว่าเสียงการเดินเนี่ยเสียงการเดินเสียงอะไรเนี่ยเหมือนบุกป่าเข้ามานะครับฟันที่ฟันทางมาเลยนะครับพี่ๆโอเคได้ก่อไฟไว้แล้วแหละ
แต่เราก่อไฟไว้แล้วนะครับ
นะครับเดี๋ยวงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับพี่ๆ
ครับพี่ๆเพื่อนๆครับหลังจากที่เรานั่งฟังเสียงเงียบๆสักพักหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
เหมือนเสียงเขาจะเดินมานี่แล้วนะเบิร์ด
น่าจะเดินมาจากทางนี้นะครับเพราะว่าทางนี้เนี่ยมันรกเกินนะครับ
ใช่
ดูดิเบิร์ด
เมื่อเขาจะเดินอ้อมลงเดินลงไปก็ขึ้นมาใหม่นะครับ
ไม่เขารู้นะมีคนเขารู้เราเปิดไฟไง
เขารู้ดิต้องรู้ดิถือไฟฉายอย่างเงี้ย
อืม
มาทำร้ายกันนี้ก็ไม่ได้เปล่า
มึงจ้า
เออ
เหลียวก็แล้ว
有个什么呢？
ทองก็แล้ว
乐什么也有，
哎呦，那是一个回个了。
一十个，
อ๋ออ๋ออ๋อ
我回来了又。
โอ้เสา个
哦，你们那来？
เกตายเตลูกเกเกดูกองตาหรอ
อ๋อ
มีน้ำมันชนะล่ะ
เปิดแล้วมา
เปิดไปแล้ว
กูได้นะ
มีน้ำมันชนะล่ะ
กูได้
อ๋อ ไม่มองเนอะไม่มองขี้พูอ่ะ
เมกองมองกูได้
อ๋อ อายุนั่นลีคุล่ะ
有个什么？
อืม แล้วอยู่ในไม่ใช่ใช่ป่ะ
อยู่กันไรอ่ะ
你们谁呢？现在来？还了？
เอ้ยมันท้ายแล้ว
哎呦，
ถ่ายบอสาคนแรก
เลิกมัน
我了没？
ฮะ
你才ถ่ายแล้วมาละมั้
เออ
แล้วนักขายใส่สิอ่ะ
ไข่เบยก้อง
พูดไทยไม่ได้
อ๋อ เนี่ยนะไม่พยายามพูด
ฮะ
ไม่ยอมพูดเลยอ่ะ
เบยก้อง
เอ้ย
โทษโทษโทษเมื่อกี้สะดุด
เป็นมวยเยี่ยมย
เนี่ยมาใหม่ได้เยอะ
เออนี่ละ
วะ
อันนี้ก็
ในชูโอเดตูบในเมืองแกก็
เขา จากที่แปลเป็นไทยนะเขาบอกว่าเขามา
อ๋อกี่ดูวิดีโอแน่
เออแกองคือเจียงเซลละ
อ๋อ
หาสัตว์ป่าแบบใช่ปะ
ใช่เขามานั่งสัตว์ป่านะครับ
แล้วก็ท้าดวล
ไม่แน่ใจว่ามานั่งสัตว์ป่าหรือว่านั่งไปดูอะไรสักอย่างนะครับไม่อยากจะพูดให้เขาดูเสียด้วยไง
น่ารักครับ
ใช่แล้วมาแซวเพื่อนเบิร์ดด้วยนะแบบท้าดวลอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ มาพูดเล่นกันครับ
ใช่ครับผมเล่นหยอกล้อกันนะ
ครับอันนี้ก็เป็นนายพรานแถบๆไหนไม่รู้นะแต่ว่าพูดกะเหรี่ยงได้
จะเรียงเอ้ยนายไซโอคุล่ะนายไซนะ
ฮะ
นายไซโอคุล่ะ
ไปยองคลองแน่
อ๋อ อายแกรู้ไส้ของ
ครับผม
มิ
มา
มิน่ะ มิน่ะเรานะโม่มองขี้พูดละมั้ง
อ๋อเมียกล้องมองกูได้นะยังไม่ได้กูได้
เออใจหายละ อย่ามาไหมละ
หายแล้ว
จะใครแล้ว
เออเออ เออเออ เออเออเออมิงกะลาบา เออมิงกะลาบา เออเออ
เลี่ยงอ่ะ
คนกะเหรี่ยงนะครับ นะแต่ว่าพูดทำนองหยอกล้อกันนะครับถามว่าลุงดวนกับผมให้ก็พูดหยอกล้อกันตามภาษาที่ ก็คุยด้วยกันได้พอสื่อสารกันรู้เรื่องนะครับ ก็เลยเจรจากันได้นิดหน่อยนะครับ
จากที่ฟังนะครับเขามาหาสัตว์บงสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นครับทางนองนั้นตามภาษาชาวบ้านนะครับ
ใช่ พอดีเขามาเจอพวกเราเขาก็เลยกลับ
ก็งานเสริม ครับ ทีแรกแกกล่าวว่าแกบอกจะขึ้นไปเส้นนี้นะครับทีแรกแกขึ้นมาเส้นนี้แต่ว่าเส้นนี้มันรกแกก็เลยเดินอ้อมจากนู่นลงมานี่นะครับ แก
เขาพูดหยอกล้อเฮฮากูขำเลยกูหลุดขำเลย
ใช่หลุดคำเหมือนกัน
มันขำแบบ เฮฮาดีเขาพูด
ใช่มันพูดเหมือน
ดีแล้วที่เขามาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ถ้ามาแบบทำร้ายอย่างงี้ก็คงไม่ไหวหรอก
ใช่ครับ
เดี๋ยวกล้องกูมันมัวมัววะ อ๋อได้ละได้ละ
เป็นไรวะเพื่อน ได้ไหม
โอเค ยังไงต่อเนี่ย
ก็ต้องขอตัวนอนพักผ่อนกันอ่ะ
เดี๋ยว นอนพักผ่อนแล้วแหละนะดึกแล้ว
ครับใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงก็ นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นี่นะครับเดี๋ยวสั่งให้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนเบิร์ดแล้วก็พี่เมาส์นะครับต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วก็ ครับ ขออนุญาตนอนพักกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ชมคลิปเราเนี่ยจนจบเนาะ
ครับผม
โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ